สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนกันยายน 2566 นะครับ เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงต้นเดือนนี้คือ ได้ไพ่ คิงดาบนะครับ หน้าที่การงาน ข้าราชการนี่คือมั่นคงแน่นอนอยู่แล้วเนาะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้ย้ายนะครับย้ายไปไกล เลยกันดารด้วยนะครับ หรือบางทีคุณอาจจะชอบก็ได้ ช่วงเวลานี้ใช้ความอดทนนิดนึง นะครับ สุขภาพร่างกายต้องระวังด้วยนะ ชาวราศีสิงห์นี่คือได้ไพ่10ดาบมีเหตุต้องเจ็บป่วยนะครับ เจ็บปวดถึงขั้นนอนพักเลยมีเกณฑ์ผ่าตัดด้วยนะครับราศีสิงห์นะ เดือนกันยายนต้องระวังแต่ถ้าใครที่ทำธุรกิจเป็นพวก อะไหล่รถยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยเสี่ยงกงต่างๆนี่คือไม่มีปัญหานะครับ ธุรกิจคุณเนี่ยก็ยังเดินหน้าเลย สบายเลยนะครับ เอาละกลางเดือนก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ Hermit เข้าหาพระทำบุญรู้ว่าจะเจ็บป่วยเนี่ยจะมีเคราะห์นี่คือก็ทำบุญเสริมดวงตัวเองนะครับมันก็จะได้หนักเป็นเบาลงเนาะ ไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะครับเข้าวัด สงบเสงี่ยมเจียมตัว ไม่ต้องอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันโลดโผนเท่าไหร่เนาะ ไม่มีปัญหานะครับ มันจะได้หนักจะได้เป็นเบา ในคิงถ้วย ช่วงปลายเดือนนี้นะ สำหรับคนโสดนี่คือก็จะมีพ่อม่ายเข้ามานะครับพ่อม่ายเข้ามาแต่ว่าใจดี ถ้าคุณจะไปขอร้องขอความช่วยเหลือกับใครเนี่ย กับผู้ใหญ่เนี่ยคือก็ได้ไม่มีปัญหานะถ้าเดือดร้อนคือหาผู้ใหญ่มีคนเข้ามา ช่วยเหลือได้ให้คุณผ่านไปได้ด้วยดี นะครับ แต่ว่าในสภาวะแตกต่างกันคือคุณ จะมีถ้าเกิดมีคนมาขอร้องความช่วยเหลือจากคุณนี่คุณก็จะช่วยเขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าตัวคุณเองก็ยังเอาตัวไม่รอดอยู่ นะครับตอนนี้คือก็ต้อง ดูด้วยว่าใครที่มันสมควรจะช่วย นะครับเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด อย่างเงี้ย ทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคนนะครับมันเป็นสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก นะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับถ้าสงสารอยากจะช่วยใครการเงินก็ช่วงปลายเดือนมันก็ยังติดขัดตึงมืออยู่แต่มันก็ยังมีเงินให้หมุนนะอันนี้คือเราไม่ต้องไปกังวลนะครับ เงินมันก็ยังมาอยู่แต่มันก็ยังพอหมุนพอผ่านไปได้อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณเจ็บป่วย หน้าที่การงานมันก็เลยการค้าขายอะไรเนี่ยมันก็ drop ลงไปนะครับ ถ้าเกิดจะไปกู้ไปยืมเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ได้กู้ได้ยืมเข้ามาเหมือนกันนะชาวราศีสิงห์นะ มีเงินก็จริงนะครับแต่มันก็ยัง ตึงๆมืออยู่ก็ต้องประหยัดประหยัดหน่อยนะ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับทายว่าดีเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ